หลายคนนะครับไม่ต้องสงสัยนะครับเป็นอันรู้กันว่าตัวนี้นะครับกระจังหน้าของเขาจะเปิดไม่ได้
ข้อดีของ Nissan Urvan คือแอร์มีครบทุกช่องทุกทุกคนนั่ง
ใช่ครับ
คือสี่ตอนเลยนะ
สวัสดีอีกทีนะครับวันนี้ก็กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับวันนี้ก็จะมาไลฟ์ในที่ร่มนะครับพ่อแม่พี่น้องที่นี่คือกฤษฎากู๊ดคาร์และก็จะมาไลฟ์รถตู้เหมือนเดิมนะครับตู้อะไรนะครับบ่งบอกได้เลยนะครับว่ามันเป็นตู้ของ Nissan Urvan ปี สองพันสิบสาม นะครับเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลแต่ง VIP ขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่เช่นเดิมนะครับในเมื่อนะครับมากับเจ้าแม่รถตู้นะครับดูเสื้อก่อนนะครับ นะดูเสื้อก่อนนะครับวันนี้เราจะไม่ขายราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเพราะถ้าขายมันก็ไม่ใช่เราสองคน
อ่าฮะ
นะครับวันนี้เราจะขายราคาเท่าไหร่ดีครับ
ลดไปเลยดีกว่าน้องหนึ่งเอาแบบจบไวเอ่อจองวันนี้ในไลฟ์สดเอาไปเลยเพียงแค่ สี่แสน
เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ลดให้เลยลดให้เลย
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ซื้อสดได้
นะ
จัดไฟแนนซ์ได้
ทำได้ทุกอย่าง
กระจังหน้านะคะโฉมตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าเดียวกันที่อยู่โชว์รูมป้ายแดงนะคะก็คือเป็นโฉมหน้าเหมือนตัว V ตัวนี้นะคะกระจังหน้าเข้ารูปนะคะเป็นเอกลักษณ์ของ Nissan Urvan
หลายคนนะครับไม่ต้องสงสัยนะครับเป็นอันรู้กันว่าตัวนี้นะครับกระจังหน้าของเขาจะเปิดไม่ได้
ไม่ได้
นะครับเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของ Nissan Urvan
เครื่องเขาจะไปอยู่ตรงนี้นะคะเครื่องก็
เครื่องก็จะอยู่ข้างล่างนะครับรวมทุกอย่างอยู่ข้างล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับสวยงามนะครับชิ้นใหญ่
เอกลักษณ์เขาเลยเอกลักษณ์เขาเลยนะคะ
นะครับ เห็นแต่ไกลนี่รู้เลย
นิสสัน
ถูกต้อง
นะคะ
นะครับแล้วก็
ความแข็งแกร่งความแข็งแรงของเหล็ก
ใช่ครับ วัดวัสดุเขาดีจริงๆ
วัสดุในการสร้างเนี่ยบอกเลยว่าแข็งแกร่งมากชนเขาเนี่ยไม่ได้ยุบง่ายๆนะ
แข็งมาก ลูกค้านะครับเดิมนะครับก็ไปใส่ล้อแม็กมานะครับที่เขาใส่ล้อแม็กมานะครับพี่ขวัญผมต้องเรียนแจ้งว่าเขาจะใส่ยางให้มันขอบหนาขึ้น นะครับยางให้มันขอบหนาขึ้นนะครับตัวนี้นะก็เป็น
เพื่อความนิ่มนวล
ขอบสิบห้านะครับเป็นขอบสิบห้าแล้วก็ยางก็จะหนานะให้มันนิ่มขึ้นนะและเป็นยางนะครับคุณภาพเกรดดีด้วยนะครับพี่ขวัญครับ
ค่ะ ค่ะ
โยโกฮาม่านะครับปีสิบเก้านะครับปลายปี
อือหือ
นะปีสิบเก้าปลายปีโยโกฮาม่าท่านได้ยางใหม่นะครับ
มาภายใน
แค่นะครับแค่กำลังจะขึ้นไปนะครับดูพื้นผมก็ชอบแล้วนะครับ
ค่ะ
พื้นนะครับดูนะครับเหมือนเป็นลายไม้นะครับเหมือนเดินอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวขอกล่าวตรงนี้เลยเดี๋ยวมาเรียกร้องกันทีหลังพี่ขวัญขอประกาศตรงนี้เลยว่าตรงนี้ไม่มีนะคะเพราะปกติเออร์แวนจะมีปิดตรงนี้นะคันนี้เป็นแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าแต่เครื่องมือพี่ขวัญมีให้เครื่องมือพี่ขวัญมีให้นะคะอ่าแม่แรงอะไรพี่ขวัญมีให้เหมือนเดิมข้อดีของ
ครับ ครับผม
Nissan Urvan คือแอร์มีครบทุกช่องทุกทุกคนนั่ง
ใช่ครับ
คือสี่ตอนเลยนะสี่ตอนคือสี่เบาะสี่ตอนเนี่ยถ้าเป็นเบาะสี่แถวก็นั่งครบทุกคนแต่พอปรับเป็นเบาะสามแถวเนี่ยยิ่งเย็นเจี๊ยบ
ถูกต้องครับ
นะคะตามด้วยเบาะด้านหน้าเป็นห้าแถว
ใช่ ครับผม
ห้าจุดแอร์ห้าจุด ไม่ใช่ห้าไม่ใช่ห้าช่องนะคะถ้าถ้านับช่องนะคะหกนะคะเจ็ดแปดเก้าสิบสิบช่องเฉพาะด้านหลัง สิบช่องนะคะ เฉพาะด้านหลังนะคะดูสิคะเย็นเจี๊ยบนะคะผ้าม่านด้วยค่ะน้องหนึ่งทีวีด้วยชุดลำโพงด้วยสวยกิ๊บเลยนะคะสวยกิ๊บเลยนะคะน้องหนึ่งคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่ง
อ่ามานะครับมาดูด้านหลังกันนะครับให้ดูนะครับว่าข้างหลังนะครับมันจะแตกต่างกับรถของโตต้าที่ว่าเวลาเราไลฟ์รถตู้นะครับบ่อยๆนะครับแต่ว่าตะเข็บอะไรก็เหมือนกันนะครับเดิมหมดนะครับและตัวนี้ก็จะได้เป็น body นะครับตัวถังที่แข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็พื้นนะครับยังดูสะอาดสะอาดนะครับแล้วก็
แอร์เย็นมาก
บุหนังข้างนะครับ ไอ้นี่มันเป็นความชอบนะครับบางทีเจ้าของนะครับก็อาจจะชอบสีส้มนะครับส้มตัดดำนะครับทำให้มันดูแบบ อ่ามันดูสปอร์ตขึ้นนะครับพี่ขวัญครับ
หนังก็หนังหนังหนานุ่มนะคะหนังเบาะนะคะ
หนังหนานั่งสบายนะครับเบาะ
นั่งสบาย
นะ
น้องหนึ่งแล้วก็มีช่องทางเดินให้ตามกฎหมายเลยทางเดินนี่เขาจะต้องมีทางออกตรงนี้นะคะคันนี้นะคะสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะถ้าลูกค้าดาวสักห้าหมื่นคุณก็จะส่งอยู่ประมาณ
ใช่ นะ ครับผม
แปดพัน
ครับผม
แปดพัน กว่าบาทนิดๆโช้คใหม่ค่ะท่านผู้ชมใช้งานต่อได้เลยผ้าม่านพร้อมนะคะ
นะครับนี่นะครับบนโซนหน้านะครับเออร์แวนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมัน ที่มันจะอยู่สูงแบบนี้นะมันจะทำให้คนที่ว่านั่งข้างนะครับหรือคนขับนะครับนั่งได้กว้างขึ้นนะครับเห็นไหมครับมันจะมีพื้นที่เหลือเยอะนะครับผมนะครับแล้วก็มีตัว เครื่องเสียงมาให้นะครับเป็นหน้าจอนะครับเป็น Android มาแล้วนะครับแล้วก็มีพวกซับพวกต่างๆนะครับถือว่า ลงตัวนะครับใส่พวกลำโพงลำโพงมานะครับ ก็ถือว่าเพราะนะครับเปิด ภายในรถก็ได้ยินกระหึ่มแน่นอนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆครับพวกแอร์นะครับก็จะเป็นลูกปิดแล้วนะครับส่วนปรับนะครับตัวลมภายในนะครับลมภายนอกนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็เกียร์นะครับ ก็เป็นเกียร์ห้า speed นะครับเป็นเกียร์ปกตินะครับของรถตู้นะแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับใช้หนังของสีส้มนะครับอยากดูเครื่องใช่ไหมครับ อยากดูเครื่องนะครับเปิดนะครับเปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ
เนื่องจากข้างหลังมีคอนโซลเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดคอนโซลก่อนค่ะพี่หนึ่งค่ะ
อ่า นะมาครับช่วยยกหน่อยครับ
นี่รถเข้าใหม่เลยใช่ไหมคะพี่หนึ่งเนี่ยกุญแจ
ใช่
อ่าเครื่องมือยังอยู่นี่ให้เลยนะคะเนี่ย
นี่นะครับให้ดูนะครับเครื่องนิสสัน
ระวังหายนะคะทีมงานเนี่ย
นะครับ
กุญแจตัวเออนิสสันเออแวนนี่หายาก
เป็นลักษณะแบบนี้นะครับหม้อน้ำนะครับต่างๆนะครับอยู่ข้างหน้าหมดนะครับอยู่ข้างหน้าเครื่องนะครับแล้วก็เครื่องก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
สตาร์ทได้ไหมคะพี่หนึ่ง
สตาร์ทได้ครับ
อ่ะสตาร์ทเลยค่ะลูกค้ารอดูอยู่นะคะ
นะ
ชึ่งไหมคะชึ่งไหมคะ
ชึ่งเดียวติดครับผม
ชึ่งเดียวติดนะคะวันนี้ลาก่อนขอทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็ระวังฝนด้วยน่าจะอยู่กับเราอีกนาน
ครับ ครับผม
นะคะวันนี้ลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ